That we're meant to be.
กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนผู้ติดตามทุกท่าน รวมถึงทุกๆคนที่ผ่านทางมา วันนี้เราจะมาสปอยมังงะวันพันแมนในตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก ก็จะเป็นการเล่าย้อนเหตุการณ์กันสักเล็กน้อย เนื่องจากวันพันแมนณตอนนี้ดำเนินมาถึงตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเป็นที่เรียบร้อย จริงๆแล้วในตอนล่าสุดนี้บ้านเราจะเรียกว่าตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสอง แต่ฝั่งเทศจะเรียกว่าตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเรียกต่างกัน แต่เอาเป็นว่าในระหว่างที่รอตอนใหม่ออกมา เรามาย้อนเหตุการณ์กันสักเล็กน้อย จริงๆก็มีคนขอให้ทำตั้งแต่หลังจบซีซั่นสอง แต่ถ้าทำแบบนั้นคงตามตอนล่าสุดไม่ทันแน่นอน เพราะงั้นขอเริ่มจากตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกแล้วกัน โดยวันพันแมนตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกเรื่องราวได้เริ่มขึ้นที่ไซตามะและแฟลตประกายแสง หลังจากที่หลงทางในรังของสมาคมมนุษย์ประหลาดเป็นเวลานาน พวกเขาได้จับมนุษย์ประหลาดตาเดียวตัวหนึ่งที่ดูค่อนข้างอ่อนแอมานำทางให้กับพวกเขา และในตอนนี้พวกเขาทั้งสามได้ขี่รถรางจนมาถึงเหมืองแร่ใต้ดินของสมาคมมนุษย์ประหลาด ซึ่งที่นี่พวกมนุษย์ประหลาดก็กำลังทำงานกันอยู่ แฟลตได้พูดกับมนุษย์ประหลาดตาเดี่ยวว่า เข้าใจละ ที่นี่เป็นแหล่งเงินทุนเพื่อใช้ทำชั่วของพวกแกนี่เอง แต่ดูเหมือนว่ามนุษย์ประหลาดตาเดียวจะไม่รู้ว่ามีเหมืองอยู่ที่นี่ส่วนไซตามะทำหน้าเหมือนจะคิดอะไรดีๆออก แต่ทันใดนั้นมนุษย์ประหลาดขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายปูได้เข้ามาโจมตีพวกเขา มนุษย์ประหลาดตาเดียวได้หยิบผ้าคลุมของไซตามะมาเป็นที่กำบัง แล้วพูดขึ้นว่าตูอยู่ข้างเดียวกับพวกเองนะเว้ยไซตามะก็บอกมันว่าอย่าดึงเดี๋ยวผ้าคลุมหลุด ในขณะเดียวกันมนุษย์ประหลาดปูก็โจมตีมาอีกครั้ง แต่ไซตามะและแฟลตก็สามารถจัดการพวกมันได้อย่างง่ายดาย มนุษย์ประหลาดตาเดียวถึงกับลูกตาทะลักเมื่อเห็นความแข็งแกร่งของทั้งสองคน เมื่อจัดการมนุษย์ประหลาดเสร็จพวกเขาก็กลับมาที่รถรางอย่างรวดเร็ว แฟลตถึงกับตกใจเล็กน้อยที่เห็นความสามารถของไซตามะ แต่แฟลตก็ยังไม่ได้พูดอะไรไซตามะได้พูดขึ้นก่อนว่านายเองก็ไม่เลวเหมือนกันนะ นายค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว แฟลตก็เลยได้พูดขึ้นว่าฉันเนี่ยนะค่อนข้างเร็ว ส่วนมนุษย์ประหลาดตาเดียวถึงกับผวาที่เห็นความโหดของไซตามะและแฟลต เพราะจริงๆแล้วมันวางแผนที่จะจัดการพวกเขาทั้งคู่อยู่ตลอดเวลาไซตามะได้ทวงผ้าคลุมคืนจากมนุษย์ประหลาดตาเดียว มันก็รีบส่งให้อย่างรวดเร็ว ทันทีที่ไซตามะสวมผ้าคลุมเสร็จมนุษย์ประหลาดตัวใหม่ได้โผล่มา และใช้ขาของมันแทงทะลุผ้าคลุมของไซตามะ ทำให้ไซตามะหลุดออกจากรถราง แฟลตทำได้เพียงเอื้อมมือออกไปเท่านั้น แฟลตก็คงคิดว่าไซตามะคงซีแหงไปแล้ว เพราะมนุษย์ประหลาดมันตามหลังพวกเขามาติดๆส่วนเบื้องหน้าของพวกเขาเป็นหุบเหวลึกที่สะพานขาดพอดี มนุษย์ประหลาดตาเดียวที่คิดว่าคราวนี้ตัวมันไม่น่าจะรอด มันได้เข้าไปกอดขาแฟลตเอาไว้พร้อมกับพูดขึ้นว่า บ้าที่สุด ขอให้สมาคมมนุษย์ประหลาดจงเจริญ และแล้วพวกเขาก็ไร้ซึ่งทางหนี ด้านหลังเป็นมนุษย์ประหลาดฝูงใหญ่ส่วนด้านหน้าเป็นสะพานขาดที่มีหุบเหวลึกแต่ทว่าแฟลตกลับไม่ได้เกรงกลัวกับสถานการณ์นี้เลยแม้แต่น้อยเขาได้ใช้ความเร็ววิ่งไปฟันมนุษย์ประหลาดพวกนั้นจนหมดแต่ทว่าแทนที่มนุษย์ประหลาดพวกนั้นจะขาดเป็นท่อนๆมันกลับแตกกระจายไปทั่วบริเวณเนื่องจากไซตามะได้ต่อยพวกมันจากด้านในอุโมงค์และที่ไซตามะมาช้าก็เพราะพี่แกแอบไปจิกทองของพวกมนุษย์ประหลาดส่วนแฟลตดูจะตกใจนิดๆที่ไซตามะรอดมาได้จากนั้นพวกเขาก็วิ่งด้วยความเร็วเพื่อดันรถรางให้ข้ามไปอีกฝั่งโดยที่ไซตามะใช้แค่มือเดียวในการดันรถรางเนื่องจากมืออีกข้างถือถุงทองคำอยู่แต่ในระหว่างที่พวกเขาลอยอยู่บนอากาศมนุษย์ประหลาดตาเดียวได้หลุดออกจากขาของแฟลตและกำลังร่วงลงสู่หุบเหวลึกไซตามะก็เลยเผลอพูดขึ้นว่าอย่าร่วงนะเว้ยไอ้ตัวนำทางพี่แกพูดพร้อมกับเอื้อมมือไปจับมนุษย์ประหลาดตาเดียวเอาไว้ทำให้ถุงทองคำทั้งสองถุงที่พี่แกคาบไว้และถือไว้ร่วงลงสู่ก้นเหวลึกไปพร้อมๆกันไซตามะที่เพิ่งนึกขึ้นได้ก็ถึงกับทำหน้าหมดอาลัยตายอยากหลังจากที่ข้ามสะพานมาได้แฟลตได้พูดกับไซตามะว่าทำได้ไม่เลวแต่ไซตามะก็ไม่ได้สนใจนั่งทำหน้าอมทุกข์อยู่คนเดียวความรู้สึกของพี่แกในตอนนี้คงอยากกระทืบมนุษย์ประหลาดตาเดียวเป็นอย่างมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นตัวนำทางแต่ถึงจะพูดแบบนั้นก็ดูเหมือนว่ามันจะนำทางแบบมั่วๆตัดมาที่สาวสุดเอ็กหน้าเซ็กอย่างไซโคสตอนนี้เธอถูกพลังจิตของทัตสึมากิตรึงร่างเอาไว้เธอได้พูดขึ้นว่าโรเวอร์หรือโปจิไม่ตอบสนองต่อเทเลพาธีดูเหมือนว่าเธอจะมองเห็นพวกไซตามะจากระยะไกลด้วยพลังจิตหรืออะไรบางอย่างเธอได้พูดว่านี่มันอะไรกันไอ้โล้นนั่นก็เป็นฮีโร่งั้นหรือขนาดพวกวิปริตยังเข้ามาได้ลึกขนาดนี้เลยหรอเนี่ยทัตสึมากิเองก็เหมือนกันดูเหมือนว่าฉันคงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องออกไปจัดการกับเธอด้วยตัวของฉันเองจากนั้นไซโคสได้ใช้พลังจิตดึงขวดอะไรบางอย่างมาจากนั้นเธอก็ดื่มมันเข้าไปทำให้เกิดปฏิกิริยาบางอย่างกับร่างกายของเธอ จากนั้นเธอได้พูดขึ้นว่า แกรู้ไหมว่าฉันวางแผนเพื่อวันนี้มานานแค่ไหน เดี๋ยวจะแสดงให้เห็นถึงพลังของท่านไซโคสผู้นี้ที่แม้แต่เกียโรเกียโรยังเทียบไม่ติดว่ามันน่ากลัวแค่ไหน ภัยพิบัติระดับมังกร ไซโคส